สวัสดีค่อยทอง skill play คือคนแล้วน่าจะขอเป็นน้ำนของการบ้านเบนหน้าไปในคำมาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจถ้าพร้อมแล้วเข้าไปกันเลยแล้วจะว่าไว้เฮ็ดอย่างนะอันแรกก็ขึ้นมาเป็นทางด้านของเกิบกันซีซีหรือว่าขึ้นมาเป็นเกิบลบคูดาวก็ได้นะเกิบสองอันนี้บอกเลยจะมีประสิทธิผลกับเบนเยอะที่สุดแล้ว อันต่อมาจะขึ้นมาเป็นทางด้านของ War Axe นะทุกคน War Axe เป็นไอเทมที่ว่าเพิ่มดูเลือดให้ตัวเองนิดนึงในการโจมตีไกลใกล้ด้วยสกอกสกิลนะโจมตีธรรมดาก็จะเพิ่มดูเลือดคือกันนะอันต่อมาจะขึ้นเป็นทางด้านของดาบเขียวเพื่อเพิ่มความแรงสูงสุด หรือว่าจะขึ้นมาเป็นสามง่ามก็ได้นะทุกคนแล้วแต่คนมากเลย แต่ว่าดาบเขียวคันว่าเขาเกิดแล้วเขาขึ้นมานี่แบบบ่มีพายุหยุดได้เลย อันต่อมาเขาจะขึ้นมาเป็นทางด้านของเคียวม่วงนะ หรือว่าจะขึ้นเป็นอ่าไอเทมใหม่ก็ได้อย่างดาบสกายนะทุกคนขึ้นอันใดก็ได้แต่ว่าแนะนำให้ขึ้นเคียวม่วง คือแบบว่าเวลาเขายิงสกิลหนึ่งบอมมันจะเพิ่มจอเกาะเข้าไปยิงตัวบางๆนี้เข้าไปเลยพันกว่าบอกเลยว่าถึกสามนัดนี้นี่ห้องเออดีบ่ดีสองนัดตายเลยเพราะว่าเขามีดาบเขียวนะ อันต่อมาเขาจะขึ้นมาเป็นทางด้านของ เจาะเกาะใหญ่นั่นเองนะ ถ้าว่าทีมของข้ามมีตัวออกเกาะหลายเขาจะขึ้นมาเป็นเจาะเกาะใหญ่นะเจาะเกาะใหญ่บ่แม่นเอามาตีแทงอย่างเดียวเอามาตีป้อมก็ได้เพราะว่าถ้ามีเจาะเกาะตัวนี้แล้วตีป้อมนี่โคตรจะแฮงเลยโคตรแบบ หาสรรหาคำบรรยายมานี่ยากเลยเนาะเออ แบบว่ามันแฮงอีหลีแฮงจนแบบว่าแฮงโคตรอ่านั่นแหละอืมแฮงเกินนะจ๊ะอันสุดท้ายเฮาจะขึ้นนะเป็นทางด้านของเกาะเกิด ถามว่าเป็นอย่างจะขึ้นนะเป็นเกาะเกิด เพราะว่าไอเทมที่เขาออกมานี่มันครบสุดแล้วมันแฮงแบบเวอร์วังอลังการแล้วเขาก็ต้องมีไอเทมกันตัวเองกัน shutdown นั่นเองนะทุกคนจ้ะแล้วต่อไปเขาจะขึ้นเป็นอัน แส้แข็งนะทุกคนแส้แข็งขึ้นมาแทนจอเกิดถ้าว่าเขาเสียก็เกิดไปแล้ว แล้วมาเบิ่งกันที่ emblem กันต่อเลย emblem เขาจะออกมาเป็น emblem นักฆ่าเนาะทุกคนอันแรกอันนักฆ่าเนาะแล้วบวกมาเป็นทางด้านของเขาเอิ้นว่า การโจมตีแบบปรับได้นั่นเองนะจ๊ะทุกคน การโจมตีแบบปรับได้ก็คือเรามี damage เวทเรามี damage อันนั้นมันก็จะเข้าเลยเพราะว่าเบนมันมีทั้งสอง damage เอาตัวนี้มาคือแบบว่า คู่ควรนะ แล้วก็เหมาะสมที่สุดแล้วนะจ๊ะ อันต่อมาเขาจะขึ้นนะเป็นทางด้านของอเพิ่มความโจมตี เพิ่มความแรงในการโจมตีคลิปป่านั่นเองนะทุกคนนะ เออ บอกเลยว่าไอเทมนี้เป็นไอเทมที่แบบเออ emblem นี้เป็นไอเทมที่แบบว่าเวอร์วังอลังการนะทุกคน ต่อมาเขาจะขึ้นนะเป็นอัน burst skill นะทุกคนบอกเลยว่าถึกสกิลนี้ตายแน่นอนนะบ่มีตัวใดรอด โอ้โห แล้วเบิงตีป้อมโคตรแหงเลยตีเข้าไป โอ้โห แล้วก็ชนะ โคตรตึงเลยทุกคน โอ้โห แรงระดับนี้ทุกคน กดโซโล่ อ่า กดโซโล่ บอกเลยว่าตึงเวอร์วังอลังการนะ แล้วก็ขึ้น ห้าสิบห้า ดาวนะจ๊ะทุกคน โอ้สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้ว ขอขอบใจทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ไปก็เลยบ๊ายบายปุ๊บ